สวัสดีครับ ข่าวริมคลอง ว่าด้วยแฟนคลับต้นข้าว ดึกแค่ไหนก็รอ งานที่สองวัดประชาแสวงธรรม ลพบุรี แฟนคลับเต็มทะลักพื้นที่ น้องต้นข้าวสุปรียานำเสนอภาพกิจกรรมล่าสุด ควบคู่ไปกับการปรากฏการณ์ความสำเร็จของเธอในยุคดิจิทัล ประเด็นสำคัญที่สกัดได้มีดังนี้ การเดินทางของน้องต้นข้าวและทีมงานไปยังวัดประชาแสวงธรรม เพื่อแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการยึดมั่นในขนบธรรมเนียม การทำงานเป็นทีม และการมีปฏิสัมพันธ์อันอบอุ่นกับแฟนคลับรุ่นเยาว์ อันเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความผูกพันกับชุมชนผู้สนับสนุน ความสำเร็จของน้องต้นข้าวที่สามารถสร้างชื่อเสียงในระดับประเทศได้ โดยไม่ต้องอาศัยสื่อโทรทัศน์กระแสหลักเป็นสำคัญ หลังจบการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ความสำเร็จนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของสื่อโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะช่อง YouTube และเพจต่างๆ ที่ทำหน้าที่เป็นโทรทัศน์ช่องใหม่ ในการนำเสนอผลงานและเรื่องราวของเธอสู่สาธารณะอย่างต่อเนื่อง มีการเปรียบเทียบโมเดลความสำเร็จของน้องต้นข้าว กับยุคสมัยต่างๆ ในอดีตอย่างชัดเจน ตั้งแต่ยุคของสายันสัญญา ที่ศิลปินมักหลีกเลี่ยงโทรทัศน์ เพื่อสร้างความต้องการในการชมการแสดงสด มาจนถึงยุคต่อมาที่โทรทัศน์กลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเครดิต ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับยุคปัจจุบัน ที่ชื่อเสียงสามารถถูกสร้างขึ้นจากแพลตฟอร์มออนไลน์ได้โดยตรง ความสำเร็จของน้องต้นข้าวเป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนว่า ในภูมิทัศน์สื่อปัจจุบัน สื่อโซเชียลได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ในการสร้างศิลปินให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ความสามารถที่แท้จริง ประกอบกับการนำเสนออย่างสม่ำเสมอผ่านช่องทางดิจิทัล สามารถสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และส่งผลให้เกิดความต้องการชมการแสดงสดได้อย่างมหาศาล โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสื่อกระแสหลักแบบดั้งเดิมเสมอไป การเยี่ยมวัดประชาแสวงธรรม น้องต้นข้าวพร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางไปยังวัดประชาแสวงธรรม เพื่อเข้ากราบไหว้หลวงพ่อก่อนเดินทางกลับ ซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์ด้านการยึดมั่นในประเพณี และความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนรอบข้าง ผู้ร่วมเดินทางมี น้องต้นข้าว ยานี ครูนิว น้องน้ำหอม ลำดับเหตุการณ์สำคัญ การเดินทางถึงวัด ครูนิวเป็นผู้นำทีมงานและน้องต้นข้าวมาถึงวัด การเข้าพบหลวงพ่อ ทั้งหมดได้เข้ากราบไหว้หลวงพ่อ และมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกับหลวงพ่อและทีมงาน ซึ่งผู้บรรยายระบุว่าเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆ การปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับ ซึ่งน้องน้ำหอม ซึ่งถูกระบุว่าเป็นแฟนคลับตัวน้อย ได้เข้าสวมกอดกับน้องต้นข้าว เป็นภาพที่แสดงถึงความน่ารักและเป็นกันเอง การเดินทางกลับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ทั้งหมดได้ขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับ โดยมีผู้คนมาส่ง และมีการกล่าวอำลา บ๊ายบาย ปีหน้าน้องต้นข้าวได้มาอีกนะครับทุกคน แล้วเจอกันปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ซึ่งบ่งชี้ถึงแผนการจะกลับมาเยือนวัดประชาแสวงธรรมอีกครั้ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการกล่าวอวยพรให้น้องต้นข้าวประสบความสำเร็จในปีหน้าว่า ปีหน้าปังปังไปเลยนะ หกเก้า นะ สะท้อนคิดถึงเวลาที่ผ่านไปเร็วมากว่า เวลาผ่านไปเร็วมากครับ ย้อนกลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ ไม่ได้ออกทีวีก็ดังได้ เกี่ยวกับเส้นทางความสำเร็จของน้องต้นข้าวสุปรียา โดยตั้งสมมติฐานหลักว่า เธอสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังได้ โดยไม่จำเป็นต้องปรากฏตัวผ่านสื่อโทรทัศน์กระแสหลักอย่างต่อเนื่อง ความนิยมอย่างล้นหลามของน้องต้นข้าว หลังจากการประกวดในรายการโทรทัศน์ ไม่ได้มาจากสื่อดั้งเดิมแต่ใด แต่มาจากปัจจัยในยุคดิจิทัลดังนี้ สื่อโซเชียลในฐานะสื่อกระแสใหม่ ช่องทางเช่น YouTube และเพจต่างๆ ได้กลายเป็นเวทีหลักในการนำเสนอเรื่องราวและผลงานของน้องต้นข้าว ซึ่งกล่าวว่านี่ก็ถือเป็นการออกทีวีช่องหนึ่งนะทุกคน ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เข้ามาทำหน้าที่แทนโทรทัศน์แบบดั้งเดิม ความสามารถส่วนบุคคล ความสำเร็จของน้องต้นข้าว มีพื้นฐานมาจากความสามารถและความเก่งของเธอเอง ไม่ใช่ว่าชื่อเสียงที่ถูกสร้างขึ้นโดยปราศจากฝีมือ ความเก่ง ความสามารถของน้องเองด้วย ไม่ใช่ว่าผีจับยัดนะฮะ กลไกการสร้างความต้องการชมการแสดงสด การเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลทำให้แฟนคลับได้เห็นผลงาน และเกิดความรู้สึกอยากเห็นตัวจริง ซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้มีผู้คนจำนวนมากเดินทางไปชมการแสดงสดของเธอ ในสถานที่ต่างๆ เช่นที่วัดท่ากระบือ การเปรียบเทียบโมเดลสร้างชื่อเสียงในแต่ละยุค การสร้างชื่อเสียงของศิลปินในสามยุคสมัย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์สื่ออย่างชัดเจน ยุคสมัย สื่อหลัก ทัศนคติต่อโทรทัศน์ กลยุทธ์สร้างชื่อเสียง อดีต ยุคสายันสัญญา วิทยุ หลีกเลี่ยง ศิลปินเชื่อว่าหากปรากฏตัวทางทีวีบ่อยครั้ง จะทำให้คนไม่ซื้อบัตรเข้าชมการแสดงสด สร้างความน่าสนใจผ่านเสียงเพลงทางวิทยุ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังอยากเห็นตัวจริงของศิลปิน ช่วงเปลี่ยนผ่าน ยุคหลัง โทรทัศน์ จำเป็น การออกทีวีถือเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเครดิต และความน่าเชื่อถือ เพื่อรับงานแสดงต่างๆ การปรากฏตัวทางโทรทัศน์เป็นช่องทางหลักในการสร้างชื่อเสียง และการยอมรับในวงกว้าง ปัจจุบัน ยุคน้องต้นข้าว สื่อโซเชียล YouTube Facebook ไม่จำเป็น ชื่อเสียงถูกสร้างขึ้นจากแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นหลัก โดยไม่ขึ้นอยู่กับสื่อโทรทัศน์กระแสหลักแบบดั้งเดิม สร้างฐานแฟนคลับผ่านช่องทางดิจิทัลที่หลากหลาย ซึ่งทำหน้าที่เสมือนโทรทัศน์ส่วนตัว และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้โดยตรง ข่าวริมคลอง